ความจริงที่เจ็บที่สุดของการไม่มีเงินในกระเป๋า ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขที่ติดลบบนหน้าจอ ไม่ได้อยู่ที่กระเป๋าเงินที่ว่างเปล่า และไม่ได้อยู่ที่การต้องปฏิเสธสิ่งเล็กๆ ที่อยากซื้อ แต่ความเจ็บจริง ๆ มันอยู่ที่ความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ความรู้สึกว่าชีวิตเดินผิดทาง ความรู้สึกว่าทำไมคนอื่นไปได้ แต่เรากลับย่ำอยู่กับที่ และในบางคืนมันเจ็บที่สุดตรงที่เราคิดว่าตัวเองอาจจะไม่ไหวแล้ว ความเจ็บปวดจากการไม่มีเงินไม่ใช่แค่เรื่องปากท้อง แต่มันทำให้ใจคนหดลงทีละนิด ทำให้ศรัทธาที่เคยมีกับตัวเองเลือนลง ทำให้ความกล้าค่อยๆหายไป และทำให้เสียงในหัวคอยย้ำว่า ชีวิตเราคงไม่ดีขึ้นอีกแล้ว แต่ความจริงที่ลึกกว่านั้นคือ มนุษย์มักจะเห็นความจริงของชีวิตชัดที่สุดในวันที่กระเป๋าว่าง เพราะไม่มีเงิน คือช่วงเวลาเดียวที่ความฟุ้งหายไป ความอยากลดลง และความจริงปรากฏแบบไม่ปรุงแต่ง ไม่มีเงินทำให้เรารู้ว่าอะไรจำเป็นจริง ๆ ในชีวิต รู้ว่าใครยังอยู่เคียงข้างโดยไม่สนว่าคุณมีหรือไม่มี รู้ว่าอะไรที่เคยเกาะเกี่ยวใจเรา มันไม่สำคัญเลย เมื่อชีวิตตกต่ำลง และรู้ว่าใจเราต้องการความสงบมากกว่าความหรูหรา แต่เราเพิ่งมาเห็นมันตอนที่ไม่เหลืออะไรเลย การไม่มีเงินจึงไม่ใช่ตัวทำลายชีวิต แต่มันคือกระจกที่สะท้อนความจริงที่เราเคยหลบมานานหลายปี บางคนหลบความจริงด้วยการใช้เงินเกินตัว บางคนหลบความจริงด้วยการทำตัวร่าเริงทั้งที่ข้างในพัง บางคนหลบความจริงด้วยการทำตัวเหมือนยังไหว และบางคนหลบความจริงด้วยการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นทุกวัน แต่เมื่อไม่มีเงิน คุณจะไม่มีอะไรให้หลบอีกต่อไป สิ่งที่เคยปิดไว้จะถูกเปิดออกอย่างช้าๆ และตรงนี้เองคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เพราะคนเราจะไม่เปลี่ยนตอนสบายใจ แต่จะเปลี่ยนตอนที่จำเป็นต้องเปลี่ยน ความจริงอีกอย่างคือ คนที่ไม่มีเงินจะเริ่มรู้จักตัวเองลึกกว่าคนที่มีทุกอย่างพร้อม และไม่เคยต้องตั้งคำถามกับชีวิต คนที่ไม่มีเงินจะเริ่มเห็นนิสัยที่พาชีวิตพัง ไม่ว่าจะเป็นความประมาท ความติด ความอยาก ความใจร้อน ความไม่ฟังใคร หรือความไม่กล้ายอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ไม่เคยปรากฏตอนเราสบาย มีเงินพอใช้ มีอะไรหล่อเลี้ยงทุกวัน เพราะความสบายมันปกปิดปัญหา แต่ในวันที่ไม่มีเงิน ความจริงทั้งหมดจะลอยขึ้นมาจากก้นบึ้งของจิตใจ และนี่คือช่วงเวลาที่เจ็บที่สุด แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ซื่อสัตย์ที่สุดของชีวิต ช่วงไม่มีเงินคือช่วงที่ใจจะถามคำถามลึกๆกับตัวเองว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตตามโชคชะตา หรือฉันกำลังใช้ชีวิตแบบไหลไปตามแรงดึงของโลกภายนอก ฉันอยากได้อะไร เพราะฉันอยากได้จริง หรือเพราะอยากพิสูจน์ให้ใครเห็น ฉันทำงานหนักเพราะต้องการชีวิตที่ดีจริง ๆ หรือเพราะกลัวจะถูกมองว่าล้มเหลว ฉันเหนื่อยเพราะโลกกดดัน หรือเหนื่อยเพราะฉันไม่เคยนิ่งพอจะมองทิศทางชีวิตของตัวเองเลย คำถามเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในวันที่เรามีเงิน แต่จะเกิดขึ้นในวันที่เหลือแค่ตัวเองและลมหายใจเพียงเท่านั้น นี่แหละคือจุดเปลี่ยนไม่ใช่จุดจบ ในวันที่ไม่มีเงิน หัวใจมนุษย์จะอยู่ในสภาวะเปิดรับความจริงมากที่สุด เรายอมฟังสิ่งที่เคยปฏิเสธ เรายอมรับความผิดพลาดที่เคยดื้อ เรายอมลดทิฐิที่เคยยึดไว้ เรายอมทำสิ่งที่เคยผลัด เรายอมเปลี่ยนแผนชีวิตที่เคยยึดแน่นมานาน และเรายอมมองโลกแบบที่มันเป็นไม่ใช่แบบที่อยากให้เป็น การไม่มีเงินจึงเหมือนสนามสอบของชีวิต ถ้าผ่านช่วงนี้ได้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคนที่ไม่มีเงินแต่ยังลุกได้ คือคนที่จิตเริ่มแข็งแกร่งจากภายในโดยที่เขาอาจยังไม่รู้ตัว การไม่มีเงินยังทำให้คุณเริ่มสร้างวินัยที่แท้จริง วินัยที่ไม่ได้เกิดจากการตั้งเป้าสวยๆ แต่เกิดจากการไม่มีทางเลือก วินัยที่ทำให้คุณรู้จักคำว่าพอ วินัยที่ทำให้คุณจัดลำดับความสำคัญใหม่ วินัยที่ทำให้คุณเริ่มวางแผนชีวิตอย่างรอบคอบ วินัยที่ทำให้คุณเริ่มทำสิ่งที่ไม่ชอบแต่จำเป็นต้องทำ วินัยที่สอนว่าเงินคือผลลัพธ์ของนิสัย ไม่ใช่ความโชคดี คนที่ผ่านช่วงนี้จะเริ่มเห็นชีวิตใหม่ เห็นคุณค่าของเงินมากขึ้น เห็นคุณค่าของเวลา เห็นคุณค่าของความสงบภายใน เห็นคุณค่าของความสัมพันธ์จริง และเห็นว่าชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่มีมาก แต่คือชีวิตที่ไม่หลงง่ายๆเหมือนเมื่อก่อน ความเจ็บตอนนี้จึงไม่ใช่ความพัง แต่มันคือสัญญาณเตือนของชีวิตว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนเส้นทาง เพราะทางเดิมพาไปสู่ความว่างเปล่า และถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะไม่มีเนื้อเงินในกระเป๋า แต่คุณมีสิ่งที่สำคัญกว่าคือ ความสามารถในการเริ่มต้นใหม่ ความสามารถในการยืนขึ้นแม้ใจยังหนัก ความสามารถในการยอมรับความจริงอย่างไม่หนี ความสามารถในการฟังเสียงข้างในมากกว่าเสียงโลกภายนอก และความสามารถในการมองเห็นว่า บางทีชีวิตอาจกำลังให้โอกาสครั้งใหญ่ที่สุด ผ่านความเจ็บที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ นี่ไม่ใช่จุดจบ และไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่นี่คือจุดที่ชีวิตกำลังพาคุณเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่ลึกกว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิม และซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองมากกว่าเดิม นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ที่หลายคนมองข้าม เพราะมันมาในรูปของความว่างเปล่า ไม่ใช่ความสำเร็จ และจากจุดนี้เอง ชีวิตจะเริ่มส่งสัญญาณใหม่ ๆ ให้คุณสังเกตทีละนิด เพื่อพาไปสู่ชุดที่สอง ซึ่งจะเปิดเผยว่าทำไมช่วงเวลาที่ไม่มีเงิน ถึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์ทุกคน ทำไมช่วงที่ไม่มีเงินถึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนได้มากที่สุด เพราะช่วงเวลานี้คือช่วงที่อัตตาของมนุษย์อ่อนแรงที่สุด เมื่อไม่มีเงิน ชื่อเสียง ภาพลักษณ์ ความเก่ง และการยอมรับจะไม่สามารถใช้เป็นเกราะกำบังใจได้อีกต่อไป มนุษย์จะเหลือเพียงตัวตนเปล่าๆ ที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงโดยตรง และตรงนี้เองที่บทเรียนของชีวิตจะเริ่มดังชัดกว่าทุกช่วงที่ผ่านมา ในวันที่มีเงินมนุษย์มักจะฟังโลกมากกว่าฟังตัวเอง แต่ในวันที่ไม่มีเงินมนุษย์จะเริ่มได้ยินเสียงข้างในดังขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงที่ถามว่าที่ผ่านมาฉันใช้ชีวิตถูกทางหรือไม่ เสียงที่ถามว่าฉันกำลังหนีอะไรอยู่ เสียงที่ถามว่าฉันกลัวอะไรที่สุด และเสียงที่ถามว่าถ้าชีวิตต้องเริ่มใหม่ ฉันควรเริ่มจากตรงไหน เสียงเหล่านี้จะไม่ดังในวันที่ชีวิตดูมั่นคง แต่มันจะดังในวันที่ชีวิตสั่นคลอนที่สุด เพราะโลกภายนอกหยุดกลบเสียงข้างในชั่วคราว ช่วงไม่มีเงินยังเป็นช่วงเดียวที่มนุษย์ยอมเรียนรู้ โดยไม่ต้องมีรางวัลมาล่อ หลายคนในวันที่มีเงินจะเลือกเรียนรู้เฉพาะสิ่งที่ทำให้ดูดีหรือดูเก่ง แต่ในวันที่ไม่มีเงินมนุษย์จะยอมเรียนรู้ในสิ่งที่เคยไม่อยากแตะ ไม่อยากฟัง ไม่อยากยอมรับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดของตนเอง การยอมเรียนรู้จากความผิดพลาดนี่แหละคือหัวใจของจุดเปลี่ยนที่แท้จริง เพราะคนจะไม่เปลี่ยน ถ้ายังเชื่อว่าตนเองไม่เคยผิดพลาด และคนจะไม่มีวันสร้างชีวิตใหม่ ถ้ายังใช้ตรรกะแบบเดิมที่พาชีวิตพังมาแล้ว ช่วงไม่มีเงินยังเป็นช่วงที่ความกลัวกับความกล้าอยู่ใกล้กันที่สุด เพียงเส้นบางๆ บางคนเลือกความกลัวแล้วหดเล็กลงทุกวัน บางคนเลือกความกล้าแล้วเริ่มลุกขึ้นทีละนิดแม้จะยังสั่นทั้งใจ การไม่มีเงินบังคับให้เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เลือกว่าจะโทษโลกต่อไป หรือจะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เลือกว่าจะจมอยู่กับความอาย หรือจะใช้ความอายเป็นเชื้อเพลิงในการเปลี่ยน เลือกว่าจะรอความช่วยเหลือ หรือจะเริ่มช่วยตัวเองก่อน และการเลือกเหล่านี้จะค่อยๆ สร้างเส้นทางชีวิตใหม่อย่างเงียบๆ โดยที่หลายคนไม่รู้ตัว ช่วงไม่มีเงินยังทำให้มนุษย์เริ่มมองโลกแบบไม่หลอกตัวเองง่ายๆ อีกต่อไป หลายคนในวันที่มีเงินจะใช้ชีวิตแบบครึ่งจริง ครึ่งฝัน เชื่อภาพลวงมากกว่าความจริง เชื่อคำชมมากกว่าผลลัพธ์ เชื่อความหวังมากกว่าความเป็นจริง แต่ในวันที่ไม่มีเงินความจริงจะถาโถมเข้ามาแบบไม่ปราณี และทำให้คนต้องถอดแว่นสีชมพูออกทีละชั้น แม้มันจะเจ็บ แต่มันจะทำให้สายตาชีวิตชัดขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ความชัดนี้เองจะกลายเป็นเข็มทิศใหม่ให้กับการตัดสินใจในอนาคต
ช่วงไม่มีเงินยังเป็นช่วงที่มนุษย์เริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่เคยมองข้าม เช่นลมหายใจ สุขภาพ เวลา และความสัมพันธ์ที่จริงใจ เมื่อเงินหายไปสิ่งที่ยังอยู่จะชัดเจนที่สุด และสิ่งที่หายไปพร้อมเงินจะกลายเป็นบทเรียนที่สอนว่าอะไรคือของแท้ และอะไรคือของชั่วคราว หลายคนเพิ่งเข้าใจความหมายของคำว่าพอ ในวันที่เคยคิดว่าต้องมีมากกว่านี้ถึงจะมีความสุข และหลายคนเพิ่งเข้าใจความหมายของคำว่าเพียงพอ ในวันที่ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยเหมือนเดิมได้อีกต่อไป ช่วงไม่มีเงินยังเป็นช่วงเดียวที่มนุษย์เริ่มกล้าลดความเร็วของชีวิตอย่างแท้จริง เพราะไม่เหลือเหตุผลที่จะต้องวิ่งแข่งกับใคร ไม่เหลือแรงที่จะต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น และไม่เหลือพลังที่จะต้องสร้างภาพว่าชีวิตยังดีอยู่ทั้งที่ข้างในพังแล้ว การชะลอความเร็วนี้เองจะทำให้มนุษย์เริ่มสังเกตชีวิตในรายละเอียดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เริ่มเห็นว่าสิ่งเล็กๆ ในแต่ละวันมีคุณค่าอย่างไร เริ่มเห็นว่าความสุขบางอย่างไม่ต้องใช้เงินเลย และเริ่มเห็นว่าความสงบในใจมีค่ามากกว่าความวุ่นวาย ที่แลกมาด้วยเงินจำนวนมาก ช่วงไม่มีเงินจึงไม่ใช่ช่วงที่ควรเกลียด แต่เป็นช่วงที่ควรเรียนรู้ให้ลึกที่สุด เพราะบทเรียนในช่วงนี้จะกลายเป็นรากฐานของชีวิตใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ถ้าคนคนหนึ่งผ่านช่วงนี้ไปด้วยการไม่หนี ไม่โกหกตัวเอง และไม่ทิ้งศักดิ์ศรีของการเป็นมนุษย์ เขาจะไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบประมาทเหมือนก่อนอีกต่อไป เขาจะเริ่มเห็นเงินเป็นผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ใช่เป็นเครื่องมือปิดบังความว่างเปล่าของใจ และเมื่อใดที่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเงินเปลี่ยนไปในระดับนี้ เมื่อนั้นเส้นทางชีวิตจะเปลี่ยนจริง ไม่ใช่แค่เปลี่ยนฉากภายนอก ช่วงไม่มีเงินจึงเสมือนประตูบานแคบ ที่บีบให้มนุษย์ต้องวางสัมภาระเก่าที่หนักเกินไป ก่อนจะก้าวเข้าสู่ชีวิตบทใหม่ที่นิ่งกว่า ลึกกว่า และซื่อสัตย์ต่อตัวเองมากกว่าเดิม และจากจุดนี้เองมนุษย์จะเริ่มค้นพบว่า การไม่มีเงินไม่ได้ทำให้ชีวิตจบลง แต่มันกำลังคัดกรองว่า เราคู่ควรกับชีวิตแบบไหนในระยะยาว และเมื่อผ่านการคัดกรองนี้ไปได้จริง เส้นทางของการฝึกวินัยขั้นลึกที่สุดในชุดที่ สาม จะเริ่มเปิดออกอย่างชัดเจนในชีวิตของคนที่ยังไม่ยอมแพ้
มุมที่ไม่ค่อยมีใครบอกเกี่ยวกับช่วงที่ไม่มีเงิน คือมันคือสนามฝึกวินัยขั้นลึกที่สุดของชีวิต โดยไม่ต้องสมัครคอร์ส ไม่ต้องมีครูฝึก และไม่ต้องมีใครออกคำสั่ง เพราะความจำเป็นจะทำหน้าที่เป็นครูให้กับเราเอง อย่างเข้มงวดที่สุด วินัยในช่วงที่ไม่มีเงินไม่ใช่วินัยที่เกิดจากแรงบันดาลใจ แต่เป็นวินัยที่เกิดจากการไม่มีทางเลือก มันสอนให้เรารู้จักควบคุมการใช้จ่ายทีละบาท สอนให้เรารู้จักแยกแยะระหว่างความอยากกับความจำเป็นอย่างจริงจัง เป็นครั้งแรกในชีวิต สอนให้เรารู้จักตื่นเช้า แม้ไม่มีความหวังที่ชัดเจน สอนให้เรารู้จักทำสิ่งที่ไม่ชอบ แต่จำเป็นต้องทำ และสอนให้เรารู้จักอดทนต่อความไม่สบายใจ โดยไม่หนีไปพึ่งพาความสุขชั่วคราวเหมือนที่ผ่านมา ในวันที่มีเงินคนส่วนใหญ่มักใช้วินัยเฉพาะตอนที่อยากประสบความสำเร็จ แต่ในวันที่ไม่มีเงิน วินัยจะกลายเป็นเครื่องมือเอาชีวิตรอด และเมื่อวินัยกลายเป็นเครื่องมือเอาชีวิตรอด มันจะฝังรากลึกลงไปในนิสัย โดยไม่ต้องฝืนมากเท่าเดิม การไม่มีเงินสอนให้เรารู้จักวางแผน แม้จะมองไม่เห็นอนาคตชัดเจน สอนให้รู้จักแบ่งทรัพยากรที่มีจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สอนให้รู้จักใช้เวลาให้คุ้มค่า เพราะไม่อาจซื้อเวลาคืนมาได้เหมือนเมื่อก่อน และสอนให้เรารู้จักรับผิดชอบชีวิตตัวเอง แบบไม่มีข้ออ้าง สิ่งที่หนักที่สุดของวินัยในช่วงนี้ไม่ใช่การประหยัดเงิน แต่คือการประหยัดใจไม่ให้ไหลไปตามความท้อ ไม่ให้ไหลไปตามการเปรียบเทียบ และไม่ให้ไหลไปตามความรู้สึกว่าตัวเองแย่กว่าคนอื่น การอดทนต่อคำพูดของคน การอดทนต่อสายตาของสังคม การอดทนต่อเสียงในหัวของตัวเองที่คอยบอกว่าคุณกำลังล้มเหลว ทั้งหมดนี้คือสนามสอบวินัยทางใจที่โหดกว่าวินัยทางการเงินหลายเท่า และคนที่ผ่านด่านนี้ได้จริง จะไม่มีวันกลับไปใช้ชีวิตแบบปล่อยปละเหมือนเดิมได้อีกเลย เพราะเขาจะรู้ซึ้งว่าทุกความประมาทในอดีต ต้องจ่ายด้วยความเจ็บปวดในปัจจุบันเสมอ ช่วงที่ไม่มีเงินจะบังคับให้เราลดความฟุ้ง และหันมาอยู่กับพื้นฐานของชีวิตอย่างแท้จริง คือการกิน การนอน การหายใจ และการอยู่กับความเป็นจริงของตัวเอง ชีวิตที่เคยฟุ้งฝันจะถูกย่อขนาดลงมาให้เหลือเท่าที่จำเป็น และในขนาดใหม่นี้เอง เราจะเริ่มเห็นจุดรั่วของชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เริ่มเห็นว่านิสัยแบบไหน พาเรามาถึงจุดนี้คำพูดแบบไหนพาโอกาสหนีหายไปจากเรา และการตัดสินใจแบบไหนที่เราทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนชีวิตค่อยๆ แคบลงโดยไม่รู้ตัว วินัยที่ช่วงไม่มีเงินสร้างขึ้น จะไม่หวือหวา แต่จะค่อยๆ เปลี่ยนโครงสร้างชีวิตจากข้างใน เหมือนการเสริมเสาเข็มให้บ้านหลังเก่าที่ใกล้พัง มันจะไม่เห็นผลเร็ว แต่เมื่อถึงวันที่ชีวิตเริ่มมีโอกาสใหม่เข้ามา โครงสร้างนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะรักษาโอกาสนั้นไว้ได้ หรือจะทำหล่นซ้ำเหมือนที่ผ่านมา คนจำนวนมากพลาดโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิต ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะไม่มีวินัยรองรับโอกาสนั้นต่างหาก ช่วงที่ไม่มีเงินจึงไม่ใช่แค่ช่วงอดทน แต่มันคือช่วงสะสมคุณสมบัติของคนที่จะไปต่อได้จริงในระยะยาว คนที่ผ่านช่วงนี้ด้วยใจที่ไม่แตกสลาย จะเริ่มมีความแข็งแรง ชนิดที่ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น เขาจะเริ่มพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น เชื่อในกำลังของตัวเองได้จริงขึ้น และไม่ต้องอาศัยคำชมมาหล่อเลี้ยงเหมือนเมื่อก่อน วินัยที่เกิดจากความจำเป็น จะกลายเป็นวินัยจากความเข้าใจในภายหลัง และเมื่อวินัยกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไปสู่การวางรากฐานระยะยาวอย่างเงียบๆ โดยที่คนรอบข้างอาจยังไม่รู้ตัวว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วจากข้างใน และจากวินัยที่ถูกหล่อหลอมด้วยความเจ็บนี้เอง พลังของคนที่ยังยืนได้แม้ไม่มีเงินในชุดที่ สี่ จะเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน ในระดับที่ไม่ใช่แค่พยายามอยู่รอดเท่านั้น แต่เริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ของชีวิตอีกครั้งอย่างแท้จริง
พลังของคนที่ยังยืนได้แม้ไม่มีเงิน ไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแรงของร่างกาย ไม่ได้อยู่ที่ความเก่งกาจของสติปัญญา และไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาที่เข้าข้าง แต่พลังของคนกลุ่มนี้อยู่ที่หัวใจที่ยังไม่ยอมทรยศต่อความหวัง แม้ในวันที่เหตุผลทั้งหมดบอกว่าควรยอมแพ้แล้ว คนที่ยังยืนได้ในวันที่ไม่เหลือเงินในกระเป๋า ไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่เป็นคนที่กลัวแล้วไม่ยอมถอย คนที่ยังยืนได้ ไม่ใช่คนที่มั่นใจตลอดเวลา แต่เป็นคนที่แม้ในวันที่ไม่มั่นใจที่สุด ก็ยังไม่ยอมปล่อยมือจากความพยายามของตัวเอง ช่วงเวลาที่ไม่มีเงินจะคัดกรองหัวใจมนุษย์ อย่างชัดเจนว่า คนใดจะหายไปพร้อมความสะดวกสบาย และคนใดจะยืนอยู่กับความจริงจนถึงที่สุด คนที่ยังยืนอยู่ได้ในช่วงนี้ จะเริ่มเห็นตัวเองในมุมใหม่ว่า แท้จริงแล้ว ตนเองไม่ได้อ่อนแออย่างที่เคยคิด และไม่ได้ไร้ค่าอย่างที่เสียงในหัวเคยตะโกนใส่ในค่ำคืนที่เหนื่อยล้า ความอดทนในวันที่ไม่มีคนเห็น ไม่มีใครให้กำลังใจ และไม่มีใครเชื่อว่า สิ่งที่คุณทำจะพาคุณไปถึงไหนได้ คือความอดทนที่บริสุทธิ์ที่สุดของมนุษย์ มันไม่ปนความคาดหวังว่าต้องได้รับรางวัลตอบแทน มันไม่ได้เกิดจากคำชื่นชมของใคร แต่มันเกิดจากการที่คุณเลือกที่จะไม่ทิ้งตัวเอง แม้ทั้งโลกจะเหมือนทิ้งคุณไปแล้ว คนที่ผ่านช่วงนี้มาได้ จะเริ่มมีพลังบางอย่างที่คนอื่นสัมผัสได้โดยไม่ต้องพูดออกมา พลังนั้นคือพลังของความจริงใจต่อตัวเอง พลังของการไม่เสแสร้ง และพลังของการไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป เขาจะไม่ต้องแสร้งเข้มแข็ง เพราะเขารู้แล้วว่าความเข้มแข็งที่แท้จริง คือการยอมรับความอ่อนแอของตนเองโดยไม่แตกสลาย ช่วงที่ไม่มีเงินจะบังคับให้มนุษย์วางหน้ากากทุกชนิดลงอย่างไม่มีทางเลือก หน้ากากของความเก่ง หน้ากากของความสำเร็จ หน้ากากของภาพลักษณ์ และหน้ากากของคำว่าฉันโอเค เมื่อทุกอย่างถูกถอดออกจนเหลือแต่ตัวตนเปล่าๆ คนบางคนจะพัง และคนบางคนจะเกิดใหม่จากจุดนั้น คนที่เกิดใหม่จะไม่กลับไปวัดคุณค่าตัวเองจากตัวเลขในบัญชีเหมือนเดิมอีกต่อไป เขาจะเริ่มวัดคุณค่าจากความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง วัดจากความสามารถในการยืนขึ้นใหม่ วัดจากความอดทนต่อความจริง และวัดจากการไม่ใช้อดีตเป็นข้ออ้างในการทำร้ายปัจจุบัน ช่วงที่ไม่มีเงินยังทำให้มนุษย์เริ่มเห็นความหมายของคำว่าศักดิ์ศรีในระดับที่ลึกกว่าเดิม ศักดิ์ศรีไม่ใช่การรักษาหน้าไว้ต่อหน้าคนอื่น แต่คือการรักษาคำสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองว่า จะไม่ทิ้งชีวิตตัวเองกลางทาง แม้มันจะดูน่าอับอายในสายตาของคนรอบข้างเพียงใดก็ตาม คนที่ยังยืนได้จะเริ่มกล้าทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอโดยไม่ต้องรอให้ใครเห็น เริ่มกล้าสร้างชีวิตใหม่จากฐานที่ต่ำกว่าเดิม โดยไม่ใช้ความอายเป็นโซ่ตรวนรัดใจ เริ่มกล้ายอมรับว่าการเริ่มจากศูนย์ในวันที่อายุมากขึ้นนั้น ยากขึ้นจริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ และยิ่งคนคนหนึ่งยอมรับความจริงของข้อจำกัดได้เร็วเท่าไหร่ พลังของเขาก็จะยิ่งถูกใช้ได้คุ้มค่ามากขึ้นเท่านั้น พลังของคนที่ยังยืนได้จึงไม่ใช่พลังของความฮึกเหิมชั่วคราว แต่เป็นพลังของความนิ่งที่มั่นคง พลังของความสม่ำเสมอ และพลังของการไม่ทอดทิ้งสิ่งที่ควรทำแม้ในวันที่ไม่อยากทำ คนแบบนี้ในวันหนึ่งเมื่อโอกาสใหม่ปรากฏ เขาจะไม่ตื่นเต้นจนหลงทาง และไม่ตื่นกลัวจนถอยห่าง เพราะเขาผ่านวันที่ไม่มีอะไรให้จับยึดมาแล้ว เขารู้แล้วว่าการพึ่งพาตัวเองสำคัญเพียงใด และรู้แล้วว่าความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่เริ่มจากหัวใจที่ไม่แตกสลาย เมื่อคนคนหนึ่งสร้างหัวใจแบบนี้ขึ้นมาได้จริง เงิน งาน โอกาส และความสัมพันธ์ใหม่จะเริ่มเข้ามาในชีวิตของเขาในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิม มันจะไม่ใช่เข้ามาเพื่อหล่อเลี้ยงอัตตา แต่จะเข้ามาเพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพให้กับชีวิตที่ผ่านการคัดกรองด้วยความเจ็บมาแล้วอย่างแท้จริง และจากพลังของการยืนได้บนความว่างเปล่านี้เอง เส้นทางของการใช้ชีวิตอย่างถูกทิศในชุดที่ ห้า จะเริ่มเปิดออกเป็นทางรอดที่ไม่ใช่แค่รอดไปวันๆ แต่เป็นการรอดอย่างมีความหมาย และมีอนาคตรองรับอย่างแท้จริง
นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณต้องวิ่ง แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องยืนให้มั่นกับตัวเองก่อน เพราะคนที่รีบลุกโดยที่ใจยังแตก จะล้มซ้ำได้ง่ายกว่าคนที่ค่อยๆ ซ่อมใจจนแข็งแรงแล้ว จึงก้าวต่อ การไม่มีเงินจึงไม่ใช่สัญญาณให้คุณเร่งเครื่องอย่างไร้ทิศทาง แต่มันคือสัญญาณให้คุณหยุดมองชีวิตอย่างลึกลงไปอีกระดับ ว่าที่ผ่านมาเราเหนื่อยเพราะใช้พลังผิดจุด หรือเพราะเรากำลังเดินผิดทางกันแน่ ช่วงเวลานี้คือจุดที่ชีวิตกำลังลดความเร็วโลกภายนอกของคุณลงอย่างจงใจ เพื่อให้คุณได้ยินเสียงภายในของตัวเองชัดขึ้นเป็นครั้งแรก เพราะถ้าชีวิตยังวิ่งเร็วเท่าเดิม คุณอาจไม่มีวันได้ยินความจริงที่กำลังพยายามบอกทางใหม่ให้คุณเลย คนที่เข้าใจสิ่งนี้จะไม่ตื่นตระหนกกับความว่างเปล่า แต่จะใช้ความว่างเปล่าเป็นพื้นที่สำหรับตั้งรากใหม่ทีละนิด เขาจะไม่ถามว่าทำไมชีวิตถึงโหดกับเขา แต่จะถามว่าชีวิตกำลังสอนอะไรแก่เขาอยู่ในตอนนี้ และคำถามนี้จะเปลี่ยนทิศทางความคิดจากการเป็นเหยื่อไปสู่การเป็นผู้เรียนรู้ทันที ช่วงไม่มีเงินไม่ใช่ช่วงของการอวดพลัง แต่เป็นช่วงของการสะสมพลัง เป็นช่วงของการเก็บแรง เก็บสติ เก็บความนิ่งและเก็บความเข้าใจชีวิตทีละชั้น คนที่รอดได้ในระยะยาวไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คือคนที่รักษาสมดุลของใจได้ดีที่สุดในช่วงที่โลกสั่นสะเทือน การรอดในความหมายลึกจึงไม่ใช่แค่การมีเงินกลับมา แต่คือการกลับมามีทิศทางชีวิตที่ชัดกว่าเดิม เมื่อทิศทางชัดการตัดสินใจจะชัด เมื่อการตัดสินใจชัดความพลาดจะน้อยลง และเมื่อความพลาดน้อยลงชีวิตจะไม่ต้องจ่ายราคาซ้ำด้วยความเจ็บแบบเดิมอีกต่อไป คนที่ผ่านช่วงนี้จะเริ่มเลือกสิ่งที่จะทำด้วยความนิ่งมากกว่าความหิวความสำเร็จ เขาจะเริ่มทำงานจากความหมายไม่ใช่จากการเอาชนะ เขาจะเริ่มสร้างชีวิตจากรากไม่ใช่จากภาพลวง และเขาจะเริ่มรู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่การมีทุกอย่าง แต่คือการไม่ต้องกลัวการไม่มีอีกต่อไป คนที่เคยไม่มีเงินอย่างแท้จริงจะเข้าใจเสรีภาพในระดับที่คนมีเงินเสมออาจไม่เคยสัมผัส เพราะเขาไม่ถูกเงินบงการการตัดสินใจอีกต่อไป He will choose with clarity, not with panic. He will move with awareness, not with comparison. He will wait with trust, not with despair. คนที่เดินมาถึงจุดนี้จะไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีก เพราะเขาเห็นแล้วว่าชีวิตแบบเดิมพาเขามาถึงความว่างเปล่าอย่างไร และเขาก็เห็นแล้วว่าการยืนอยู่กับความจริง แม้มันเจ็บในตอนแรก มันกลับเบากว่าในระยะยาวเพียงใด จากจุดนี้เองชีวิตจะเริ่มค่อยๆ เปิดทางใหม่ให้โดยไม่เร่ง ไม่เร้าและไม่หวือหวา แต่เป็นทางที่มั่นคง ลึก และสอดคล้องกับหัวใจมากกว่าทางใด ๆ ที่เคยเดินมาก่อน และเมื่อการเคลื่อนไหวครั้งใหม่ของชีวิตเริ่มขึ้น มันจะไม่ใช่การวิ่งหนีความจนอีกต่อไป แต่จะเป็นการเดินไปสู่ความเข้าใจชีวิตที่ลึกกว่าเดิม และจากความเข้าใจนี้เองโอกาสใหม่ เงินใหม่ งานใหม่ และความสัมพันธ์ใหม่จะค่อยๆ เข้ามาในรูปแบบที่ไม่ทำลายใจอีกต่อไป สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้จึงไม่ใช่ว่าคุณจะลุกเร็วแค่ไหน แต่คือคุณจะลุกอย่างซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองแค่ไหน เพราะการลุกผิดทิศจะพาไปเหนื่อยที่เดิม แต่การลุกถูกทิศแม้ช้าก็จะพาไปไกลกว่าที่เคยฝันไว้ และนี่ยังไม่ใช่จุดสุดท้ายของการเดินทาง นี่เป็นเพียงจุดที่คุณเริ่มรู้แล้วว่า คุณไม่จำเป็นต้องกลับไปเป็นคนเดิมอีกต่อไป ชีวิตบทต่อไปกำลังรออยู่ปลายทางข้างหน้า ไม่ใช่ในรูปของความรวยทันใจ แต่ในรูปของความมั่นคงที่ค่อยๆ เติบโตจากภายใน และใน อี พี ถัดไปของบ้านเลขที่ ร้อยแปด เราจะพาคุณไปสู่คำถามที่ลึกกว่าเดิมว่า หลังจากผ่านความว่างเปล่าแล้ว มนุษย์ควรใช้พลังชีวิตที่กลับคืนมาอย่างไร ให้ไม่หลงทางอีกครั้ง